เนี่ยลิงจักจัก
แปลว่าอะไรนะ บอกเลิกเราต่อหน้าสื่อแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
<laughs> น่าสมเพชเวทนามากๆเลย
จะเลิกกับเขาแบบวัวไว้ให้พี่ปอร์เช่เลยนะคะไม่เกินสิ้นเดือนนี้แน่นอนค่ะ ฮัลโหล
อยากทวงคืนกันนักใช่ไหม
เป็นไงเป็นไงกาแฟหวานไหม
<laughs> ว้าวทุกอย่างที่พลอยป้อนให้ก็หวานกว่าไซรามดละ
โอ้ยดีทำไมดีน่ารักแบบนี้เนี่ย